สวัสดีครับ ชาวยูทูบ ชาวโซเชียล นี่ก็เฮ็ดคลิปครับ คลิปนี้ก็อาจสิมีประโยชน์นะครับ เลือกพันธุ์ข้าวครับ เพราะว่ามันมีข้าวเหนียวปนนะครับ เลือกเฮ็ดพันธุ์ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าครับนี่ นี่สิใสแน่นะครับ นี่ก็ข้าวเหนียวครับ นี่ข้าวเหนียวเห็นก็เอาออกครับ มันจะบ่ปนกันแน่ครับ เฮาก็เลือกก็ไคแน่ ต่อไปมันจะ มายามนั้นมันจะบ่ค่อยมีข้าวเหนียวปนหลายครับ ได้เลือกก็ไคแน่ บางเทื่อก็มันจะบ่ปนนะครับ ก็มีก็ดึงออกครับ ตอนเกี่ยวเฮาก็บ่ได้ หลายคนหลายเกี่ยวเนาะครับ มันก็บ่ได้ค่อยเลือกปานใดดอกครับ หาเลือกออกครับ บ่ให้มันมี มายามเฮาไปดำปีหน้าปีในก็มันจะง่ายครับ มันจะบ่ได้ปนหลาย อาจสิบ่ปนเลยครับ ถ้าเฮาได้เลือกดีๆ ก็ นี่นะครับ จั่งซี้แหละครับ ถ้าไปซื้อโรงสีเขาก็มีปนมานี่แหละครับ แล้วก็ราคาแพงพร้อมครับ ครับ สอบละมัน ข้าวปลูกมัน 1,000 กว่าบาทพู้นบ่ครับ ข้าวเหนียวปนครับนี่ เอาก็เอาออกครับ ปลูกสอบละ 1,000 กว่าบาทพู้นเด้อครับ บางเทื่อมาหว่านก็บ่เกิดซ้ำครับ <laughs> คลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อครับ เลือกผู้เดียวนี่แหละครับ แม่บ้านก็เพิ่นบ่อยู่ครับ บางเทื่อเลือกบ่เป็นซ้ำครับ แม่บ้านก็ จ่งไว้หลายพรอยู่ครับ เลือกเอา บัดไปขายมันก็จะได้ราคาแน่ ปีหน้าปีในก็ เขา ปีนี้ก็บ่ได้ถือว่าปนปานใดครับ บางพรก็บ่มีเลย บางพรมันก็แบบ มันอยู่เป็นกอเป็นกอนะครับ บัดข้าวเฮาน่ะ เขาติเท่าใดครับ <laughs> บัดสีเป็นข้าวสารน่ะ แพงเป็นแพงครับ บัดเฮาไปขายนี่ถูกๆ ครับ แต่ยามเป็นข้าวสาร โอ้ย แพงแฮงครับ นี่ครับ นี่ก็เห็นอีกแล้ว นี่ มาครับ ดึงออกมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อครับ เอ้า ถ้ามีประโยชน์ก็คอมเมนต์มาครับ คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สิเลือกให้มันแล้วครับ เหลือประมาณ 10 ปอนด์ครับ 10 กว่าปอนด์ เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ดนะครับนี่ เพื่อสิได้อยากได้กิน ผู้กินก็อย่ากินถิ่มกินขว้างเลยครับ คนในเมืองก็ อ้าว คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ